ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะผมจะพาไปลง Tower Mode นะครับ เป็นหอคอยชั้นที่ 83 นะครับ ก็หลายคนไม่มีตัวของนารัญชานะ ผมก็จะเอาเซตนี้ไปเล่นเลยนะครับ ก็บอกก่อนนะครับว่าเซตนี้มีโอกาสผ่านแค่ 1% นะครับ 1% เท่านั้นนะครับ ก็คือจะเล่นกันแบบ replay ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ด่านที่ 83 เนี่ยจะเป็น ด่านแอร์ล้วนนะครับ แล้ว wave ที่ 4 ก็จะมีมอนวิ่งขึ้นมา แต่ว่า มอนวิ่งเนี่ยทุก wave 4 มันจะไม่ออกมาทุกตานะครับ ก็คือเราจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า wave ที่ 4 จะ ไม่มีตัววิ่งนะครับผม โอเค ก็ตัวแรกก็จะเป็นมิคาสะนะครับรับเงิน 15% ใครมีมิโลดัสนะครับ หรือว่าทันจิโร่หรือว่าชาโด ใส่แทนมิคาสะมาได้เลยครับ แล้วตัวทำ damage หลักนะครับ ก็จะเป็นแอตตานะครับผมเลเวล 175 นะครับ ใส่ออมระเบิดนะครับ เพิ่ม damage 30% นะครับ damage อยู่ที่ 22,200 นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโทรูนะครับ เลเวลอยู่ที่ 175 นะครับใส่ออฟดวงตาไว้นะครับ เพิ่มระยะ 10% ลดเงินนะครับ 50 แล้วก็บวก damage อีก 15% นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นบุ๊กนะครับผม เป็นตัว buff นะฮะ เลเวล 175 นะครับ ผมก็จะใส่ออฟไฟไว้นะครับ บวก damage 100% นะครับ โอเค 2 ตัวสุดท้ายขาดไปได้เลยนะครับ เป็นตัว ปั๊มเงินนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนักบาดาลน้ำนะ เป็นตัว 5 ดาวนะครับ สุ่มได้ที่โลก 3 เท่านั้นนะครับ แนะนำให้หามาใช้นะครับ ก็เลเวลอยู่ที่ 175 นะครับ ใส่ออฟ ลดเงิน 100 ไปนะ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นสปีดวากอนครับ เลเวล 175 นะครับ ใส่ออฟลดเงิน 15% โอเค พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ชั้นที่ 83 นะฮะ ตาโต โอเคฮะ เข้ามาแล้วนะครับ ก็กลายเป็นบุ๊กเรียบร้อย โอเค ก็ อย่างแรกครับ ก็วางตัวนักประดาน้ำนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่ 1 นะครับ เราก็เล่นกันแบบ normal นะ แต่ว่าจะเล่นกัน auto skip นะ เปิดไว้เลยนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ พอขึ้น wave 1 มาก็จะอัพตัวนักประดาน้ำนะครับ 1 ขั้นนะครับ โอเค กดคูณ2ไปนะครับ แล้วพอ wave 2ก็จะวาง Speed Wagon ครับ แล้วก็อัพ Speed Wagon ยาวๆเลย โอเค wave 2วาง Speed Wagon นะครับ แล้วก็อัพ Speed Wagon ไปอีก1ขั้น ก่อนขึ้น wave 3นะ ก็จะอัพ Speed Wagon อีก1ขั้น โอเค อัพไป พอขึ้น wave 3มาก็จะอัพ Speed Wagon ต่อนะครับ จนถึงขั้น 5 นะครับ เราก็จะมาลงตัวนักประดาน้ำนะครับ1ขั้นนะครับ แล้วก็จะอัพตัวนักประดาน้ำอีก1ขั้นนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่ 4 นะครับ โอเคเริ่มมอน 38,000 นะครับ 32,000 40,000 80,000 100,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวรอวางเอตต้านะครับผมโอเคอัพไป โอเค วางเอตต้าได้เลยนะครับ ผมก็จะวางโทรุตรงนี้แล้วก็จะ วาง บุ๊กนะครับผมเป็นตัว buff โอเค กดคูณ2ไปเลยนะครับ แล้วก็ buff เลย โอเค ก็คือตานี้มีตัววิ่งนะครับ ก็ไม่รับประกันนะครับว่าจะผ่านนะครับผม ยังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้วฮะ เพราะว่าลงมาเป็นร้อยรอบแล้วฮะ โอเค ก็กด replay ได้เลยนะครับ โอเค มารอบที่2นะครับ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลย เพราะว่าแต่ละตาเนี่ยเลือดมอนจะไม่เท่ากันนะครับ บางตาเลือดมอนน้อยนะครับ บางตาเลือดมอนเยอะ บางตา มีมอนวิ่งนะครับ บางตาไม่มีมอนวิ่งนะครับ โอเค แค่เราเล่นแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ผมก็จะวางแล้วก็จะอัพไปอีก1ขั้นนะครับ โอเค ขึ้น wave 2ก็จะวาง Speed Wagon 1ขั้นนะครับ แล้วก็อัพอีก1ขั้น ก่อนขึ้น wave 3ก็จะอัพอีก1ขั้นนะครับ โอเคอัพไป ขึ้น wave 3ก็จะอัพไปอีกนะครับ จนถึงขั้น5เนาะ แล้วก็จะมาลงตัวนักประดาน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัพนักประดาน้ำนะครับอีก1ขั้นนะครับ โอเค กดคูณ1เลยนะครับ แล้วก็รอวางตัวได้เลย เราก็จะมาวัดกันนะครับว่า wave ที่4เนี่ย จะมีมอนวิ่งไหม โอเค วางโทรุด้วยนะครับ1ตัว แล้วก็วางบรูคด้วยนะครับ พร้อมกับ buff ด้วยนะ โอเค มีมอนวิ่งแล้วนะ ก็มาวัดดวงกันนะว่าจะผ่านไหม ปล่อยมันเข้าบ้านมันเถอะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่รอดอยู่แล้ว โอเค กด replay ไปนะครับ เพราะว่ามอนวิ่งเนี่ยเลือดก็เป็นแสนแล้วนะครับ โอเค มารอบที่3นะฮะก็จะ วางตัวนักประดาน้ำเหมือนเดิมเลยก่อนขึ้น wave 1นะ กด normal ไปนะครับ แล้วก็กดคูณ2ไปเลย โอเค wave ที่1นะครับก็จะตัวนักประดาน้ำ1ขั้นนะ เลือดมอน 34,000ขึ้น wave 2นะครับ ก็จะวาง Speed Wagon แล้วก็ อัพ Speed Wagon นะครับ ก่อนขึ้น wave 3ก็จะอัพอีก1ขั้นนะครับ โอเคอัพไป อัพ Speed Wagon 1ขั้น5นะครับ wave ที่3แล้วก็จะอัพ ตัวนักประดาน้ำนะครับอีก2ขั้นนะครับ พอขึ้น wave 4เราก็จะวางตัว โอเค ก็จะวางโทโร่1ตัวนะ แล้วก็จะ buff เลยนะครับ โอเคเงียบแบบนี้ โอเค วางโทโร่เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะวางแอตตาเพิ่มนะครับ โอเค แล้วก็จะมา Speed Wagon ครับ ถ้าหรือบอกครับว่าต้องวางแอตตาด้วย โอเค เอา Speed Wagon ไปนะ แล้วก็ไล่อัพบุ๊กนะครับ ตัวละขั้นครับ โอเค อัพ Speed Wagon ถึงแค่ขั้น9ก่อนนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะมาลงกับแอตตานะครับ แล้วก็บุ๊กเนาะ อย่างแรกๆนะครับก็จะทีให้บุ๊กก่อนนะครับ ก็คือให้ buff มัน250ก่อนนะครับ โอเคเอาแอตตาไปเลยครับ โอเค อัพบุ๊กเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาลงกับแอตตาเลยนะ โอเค ลงกับแอตต้าไปเลยนะครับ อัพแค่3ขั้นก่อนนะครับ โอเค damage แอตต้าก็จะ500,000นะครับ แล้วก็ค่อยๆยัด damage แอตต้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อัพขั้นที่1ไป2ตัวนะ โอเค ก็จะเสียวๆหน่อยนะ ก็เดี๋ยวรอไล่อาเปต้านะครับ ไปอีกนะครับผม มีเงินเท่าไหร่ก็ยัดแอตต้าไปเลยนะ โอเค ก็ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะ ดูเหมือนว่ามอนจะร้ายแรงมาก ภัยพิบัติระดับ4เลย โอเค ผมจะเป็นต้าไปนะครับ อัพแค่3ขั้นก่อนนะครับ ห้าม4ขั้นเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดว่า4ขั้นเมื่อไหร่ บอกเลยครับว่า เราพลาดแน่นอนครับ เพราะว่าแอตตาขั้นที่3เนี่ย บวก buff ด้วยจะ damage อยู่ที่ 500,000 นะครับผม ก็สามารถ one shot ได้แล้วนะ ถ้าเราอัพไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย ถือว่าเราพลาดมาก เพราะว่า damage แอตตาจะไปเป็น 1,800,000 นะครับ เราก็จะไม่มีตัวอื่นช่วยสแปมนะฮะ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่า โอกาสผ่านแค่ 1% เท่านั้นนะฮะ โอเค พอเว็บเริ่มนะ ก็จะอัพ speed ก่อนนะครับ โอเค ก็มันวิ่ง ก็ปล่อยเลยครับ เรารออัพเบต้านะ อย่างเดียวเลย โอเค
Eyes in the sky, gazing far into the night.
ผมอาจจะไม่ได้อธิบายแบบละเอียดหน่อยนะ เพราะว่าต้องใช้สมาธิ เยอะพอสมควรเลยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะ ก็อัพแค่3ขั้นพอนะแอตตา โอเค ก็ค่อยๆอัพไปนะครับ ทีนี้เทียหน่อยนะครับ มีเงินเท่าไหร่ก็ค่อยๆยัดแอตตาไปเลยนะ ส่วนโทรุก็เอามาช่วยตีตัววิ่งนะครับ ช่วยได้สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผม ที่สาเหตุที่เอาโทรุมานะ ก็คอยดู buff ด้วยนะครับ buff ห้ามพลาดนะครับผม 250% นะครับ buff ผมไม่พลาดนะ ก็บอกก่อนนะครับ ต้องมีความอดทนสูงมากเลยนะครับ ในการเล่นเซตนี้นะ เพราะว่า ต้องสุ่มด่านนะครับ ก็คือต้องสุ่มตาต่อไปนะครับ ว่า ตานี้มันจะมีแบบมอนที่แบบมัน อะไรหรือเปล่านะ อะไรเงี้ย มอนวิ่งหรือเปล่านะครับ ก็ค่อยๆเล่นกันไปนะครับ แล้ว Speed Wagon ช่วงแรกก็ อัพแค่ขั้น9พอนะครับ อัพแค่ขั้น9พอ แล้วก็มาลงแอตตานะครับผม ก็คือสิ่งสำคัญก็คืออัพบุ๊กนะครับ3ขั้น แล้วก็มาลงแอตตาด้วยนะครับ ก็คือช่วงแรกผมจะอัพแอตตา1ขั้นนะครับ แล้วก็มาลงบุ๊กเลยนะครับ อัพ1ตัวก่อนนะ1ขั้น แล้วก็มาลงบุ๊ก แล้วก็คอยอัพ Speed Wagon ไปด้วย จนถึงแค่ขั้น9พอครับ แล้วก็อัพบุ๊กตัน ไม่ตันอีกแค่3ขั้นนะครับ ทุกตัว3ขั้น แล้วก็ที่เหลือก็มาลงแอตตาเลย ส่วนแอตตานะครับ อัพแค่3ขั้นพอนะครับ โอเค damage ก็ 500,000 แล้วนะครับ ก็สามารถ one shot ได้เลย โอเค ถ้า damage แอตตารวม buff แล้วก็จะ 500,000 เนาะ 527,000 โอเคครับ ส่วนใครเล่นคูณ1ได้นะครับ buff คูณ1ได้ก็ แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะ เล่นได้ดีคูณกว่าคูณ2นะครับ เพราะว่าคูณ2เนี่ยเราต้องแบบทำอะไรเร็วมากครับผม เราต้องแบบคิดเร็วนะทำเร็วนะ โอเค ผมก็ใช้เซตนี้นะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ ผ่านในการ ผ่านชั้นที่ 83 นะครับ ก็ ทำมา 2 ID แล้วนะครับ 2 ID โอเค ก็มีเงินก็ยัดไปครับ ยัดแอตต้าไปเรื่อย ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค ก็สุ่มด่านไปเรื่อยๆครับผม ก็คือมอนวิ่งทุกเว็บ4นะครับ ก็คือมันจะไม่ได้ออกมาทุกด่าน ครับ มันจะไม่ได้ออกมาทุกตาครับ จะว่าทุกด่านก็ไม่ได้ ก็คือแต่ละตาบางทีก็ไม่มีนะครับ โอเค ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ โอกาสผ่านมีแค่ 1% เท่านั้นนะครับ 1% เท่านั้นเลย 1% นะฮะ ก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายคนนะครับผม โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again.